กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านครับนะวันนี้เป็นวันพุธที่ 15 ธันวาคม 2564 นะสำหรับวันนี้อัปเดตนิดนึงนะฮะท่านผู้ชมนะสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ ตัวเลขอยู่ที่ 3,370 คน มาจากเรือนจำวันนี้ 111 คน แล้วก็มาจากต่างประเทศ 20 คน มาจากการตรวจเชิงรุกประมาณสัก 78 คน แล้วก็เป็นการ walk in 3,161 คนสำหรับวันนี้ก็เลยเอามารวมๆกันก็เลยเป็นที่มาของตัวเลข 3,370 คน ร้อยละของการตรวจพบเชื้อวันนี้ 7.02% ท่านผู้ชมนะฮะ เช่นเดียวกันกับผู้เข้าข่ายการติดเชื้อแบบ ATK 1,348 คน ถ้าเอา ATK กับ RT-PCR มารวมกันก็จะประมาณสัก 4,800 กว่าคนหน่อยๆ ส่วนจำนวนผู้ที่รักษาตัวหายแล้ววันนี้กลับบ้านเรียบร้อย 4,557 คนสำหรับวันนี้นะฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังมีผู้ป่วยที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ตัวเลขอยู่ที่ 46,315 คนสำหรับตรงนี้ท่านผู้ชมนะฮะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นสีเขียวรองลงมาก็เป็นสีเหลืองที่หนักเนี่ยหนักลงมาหน่อยก็คือสีแดง ตัวเลขอยู่ที่ 1,000 กับ 18 คนนะวันนี้ แต่หนักกว่าสีแดงเนี่ยต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะขณะนี้เนี่ยฮะนะ200 กับ 77 คน ผมก็ขอส่งกำลังใจให้ละกันสำหรับคนที่ป่วยอยู่ คุณอาจจะนอนเล่น TikTok ดูผมอยู่ก็ได้นะขณะนี้ เอากำลังใจไป กินยาให้มันครบ ดูแลตัวเองให้มันสมบูรณ์แบบ จะได้กลับบ้านไปหาครอบครัวได้ ส่วนผู้ที่เสียชีวิตสำหรับวันนี้ท่านผู้ชม 29 ท่าน แล้วก็เสียชีวิตสะสมมาเลยตั้งแต่มีโควิด -19 21,100 กับ 66 คน ผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจแบบสุดซึ้ง เสียใจแบบมากๆ กับทุกๆการสูญเสียครับ เสียใจด้วยนะครับ วัคซีนหน่อยครับท่านผู้ชมนะฮะ อย่างที่บอกครับว่าเป้าหมาย 100 ล้านโดสสิ้นปีนี้ ไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือเปล่า แต่ณขณะนี้สามารถดำเนินการไปได้แล้วเนี่ย 96,701,428 โดส จำแนกเป็นเข็มที่1เนี่ยประมาณสัก 49.5 ล้าน เข็มที่2เนี่ย 42.7 ล้าน เข็มที่ 3 4.3 ล้านโดสท่านผู้ชม ประมาณนี้อัปเดตคร่าวๆท่านผู้ชมก็ ใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งไปเครียดกับเจ้าโอมิครอนแต่อย่างใด แต่ที่อังกฤษณขณะนี้เสียชีวิตไปแล้ว1คนจากโอมิครอน ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ ยังพอฟังได้ ยังพอฟังได้จากผลวิจัยที่อื่นๆเนี่ยเขาบอกโอมิครอนเนี่ยอาการมันยังไม่หนักเท่าไหร่ ยังไม่มีข้อมูลว่ามันจะหนักหนาสาหัสเอาการ แต่เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมสำคัญท่านผู้ชมจำเป็นจะต้องสวมแมส2ชั้นระมัดระวังตัวมากๆ การ์ดอย่าตกล้างมือบ่อยๆ แล้วก็หลีกเลี่ยงสถานที่คนเยอะๆ เว้นระยะห่างทางสังคม มันก็น่าจะเพียงพอในการป้องกันดูแลรักษาตัวเอง วัคซีนก็อาจจะมีส่วนสำคัญในการช่วยให้คุณเนี่ยปลอดภัยจากโควิด -19 นะฮะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ย สู้ๆครับ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน สู้ๆครับ สวัสดีครับ